ล่าสุดเนี่ยผมไปเจอใน Facebook
ครับผม
เขามีการแชร์หมูปิ้งไม้ละ1 บาท
1 บาท
50 สตางค์คุณ อันนี้คือหมูปิ้ง
ครับ
ที่บอกว่าขายในราคาไม้ละ1 บาท 50 สตางค์
ชัดไหม
ชัดพี่ชัดครับ
เสียงกูเหรอ
เสียงรถ
ไอ้เหี้ยเอ้ยริมถนนเชียว
ทำไมเราต้องถ่ายริมถนนเสมอวะ
สวัสดีก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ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 สวัสดีฮะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องของ Eateroat
ครับผม
นะครับผมอันนี้เรียกว่าตื่นเต้นเลยนะเพราะว่าเราไม่ได้ออกนอกสถานที่นานหลายๆคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะถ่ายทำกันที่บ้าน
ครับผม
สั่งเดลิเวอรี่มากิน
ใช่ฮะ
นะครับผมจนแบบตอนนี้ตังค์ไม่เหลือแล้วของเดลิเวอรี่แพงเหลือเกิน
ใช่ฮะยอดวิวก็หายด้วย
ยอดวิวก็ไม่มีคนดูก็หายเงินก็ล่อยหลอ
ครับมาแล้วฮะมาแล้วไอ้นัทมาแล้วรถมาแล้วไอ้นัท
มา ยอดวิวเหรอ
รถมาแล้วเนี่ย
เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเรากักตัวอยู่ที่บ้านกัน
ครับผม
แล้วถึงแม้ว่าช่วงนี้เขาปล่อยให้แบบร้านค้าสามารถเปิดได้แล้วร้านอาหาร
ฮะ ครับผม
สามารถนั่งกินที่ร้านได้แล้วเราบอกว่าถ้าสมมุติเราเลี่ยงได้ก็พยายามเลี่ยง
ถูกต้องครับ
นะครับผมแต่ว่าปัญหาเลยคือของ Delivery เนี่ยมันสะดวกก็จริงแหละมันปลอดภัยก็จริงแหละแต่มันแพงเหลือเกินนะพี่นะ
ครับ มันต้องมีค่าส่งไง
พวก Delivery พวกแอปเงี้ยเขาก็จะหักเปอร์เซ็นต์ไปอีก
ใช่ฮะ
มันก็เลยบีบบังคับให้ร้านค้าเนี่ยจำเป็นจะต้องขายแพงล่าสุดเนี่ยผมไปเจอใน Facebook
ครับผม
เขามีการแชร์
ฮะ
เรียกว่าเป็นเรื่องของหมูปิ้งไม้ละ1 บาท
1 บาท
50 สตางค์คุณถามว่าผมเคยเห็นไหมผมเคยหาคอนเทนต์
ครับ
แต่ว่านู่นอยู่พิษณุโลก
ครับมาฮะสายพันธุ์ยุโรปมาแล้วฮะ
แต่
ไม่ไปอย่างนี้ไหมฮะผมว่าไปอย่างนี้ไหมฮะ
ผมว่ากูขึ้นข้างบนก่อนดีกว่า
นี่ฮะมาอย่างนี้ดีกว่าฮะ
คราวนี้เราสองคนปลอดภัยแล้ว
ก็ไอ้นัทตายคนเดียวไม่เป็นไร
คือผมไปเจอเฟซบุ๊กมา
ครับ
ไม้ละ1 บาท 50 สตางค์ในยุคแบบนี้นะแล้วก็อันนี้คือหาเจอมีขายในกรุงเทพ
50สตางค์ ยุคไหนยุคไหน
อันนี้คือยุคของนายก
บาทหนึ่งยุคนี้
ไอ้เหี้ยกูต้องมาตามอ่ะยังไงกูก็ต้องตามหาเติมน้ำมันขับมาเท่าไหร่
500
500มาจนถึงตรงนี้แถวแถววัดโพนิมิตรตรงซอยตากสิน
4ฮะ
4มันมีร้านหมูปิ้งชื่อร้านว่าตะวันหมูปิ้ง
ตะวันหมูปิ้งฮะ
ตะวันหมูปิ้งนี่ผมให้ดูโลโก้มันร้านกูเปล่าวะเนี่ยคือเหมือนกูเมื่อก่อนไอ้ตอนใส่แว่นอะ
เฮ้ยทำไมเหมือนจังวะ
แต่ไว้หน้าม้าอะไรเงี้ย
เออ
ยังไงก็ต้องตามมา
ใช่ฮะ
เพราะว่าราคานี้เนี่ยแล้วขายในกรุงเทพเนี่ยอยากรู้ว่าเขาขายได้ยังไง
เออ สวัสดีครับสวัสดีฮะ
คุณพี่กับคุณอาสวัสดีครับสวัสดีครับนี่
ท่านอาจจะยุ่งๆกับเรานิดนึงฮะ
เพราะว่า เราออเดอร์ไปเยอะพอสมควร
ครับผม
นะครับผมทุกคนมาดูตรงนี้
ฮะ
อันนี้คือหมูปิ้ง
ครับ
ที่บอกว่าขายในราคาไม้ละ1 บาท 50 สตางค์
นี่
นี่1 บาท 50 สตางค์
ครับผม1 บาท
แต่ปริมาณมันก็ตามราคาครับคุณ1 บาท 50 สตางค์
ก็1 บาท 50อะครับผม
คุณจะหวังจะเอาอิ่มเลยเหรอ
ใช่ค่าแก๊สค่าถ่านแกก็หมดแล้วมั้ง
ได้กำไรไหมพี่1 บาท 50อ่ะ
เอาวันหนึ่งก็ตกประมาณเอาเต็มที่อะที่จะได้แต่ละไม้นี่ก็ประมาณ20 ตังค์30ไม่ถึง20 ตังค์
ถามว่าต้นทุนอ่ะหมูอ่ะโอเคมันก็สมเหตุสมผล
ครับผม
ในราคา1 บาท 50
ได้ฮะ
แต่มันมีต้นทุนเรื่องอื่นในเรื่องของคนเสียบไม้โอ้โหคุณไม้ขนาดเนี้ยวันหนึ่งกี่หมื่นไม้นะ
30,000คนเสียบกี่คนครับพี่
15 คนครับคนต้อง3,000
โอ้โห
ไม้
นั่งเสียบกันละเมอกลับบ้านไปนอนเสียบ
กลับบ้านไปเผลอถือไม้แสมแทงหัวไปชัวชัวชัวนึกว่าเสียบหมูอยู่
นะครับผมอันนี้คือหมูปิ้ง1 บาท 50แล้วดูข้าวเหนียวเขาเนี่ยอันนี้คือ3
ครับผม
บาท
3 บาท
ก็เหมือนเขาแบบย่อส่วนลงมา
ถูกต้องฮะ
เน้นขายเอาจำนวนเน้นขายแบบให้มีกิมมิค
สมมุติว่าวันหนึ่งไอ้นัทเนี่ยโดนไล่ออกไปไปเก็บขวดขาย
ใช่อาจจะเร็วๆนี้แหละ
เก็บขวดได้
อาจจะไม่นาน
10 บาท
10 บาท
10 บาท6 บาทไอ้นัทกิน
เนี่ ยชุดเนี้ย combo set เนี่ย6 บาท
6 บาทเหลือ4 บาทนะไอ้เปย์ผู้หญิงได้อีก
อีก 4 บาทยังไปเปย์ผู้หญิงเหรอ
ไปเปย์ผู้หญิง
ก็จะมีกลุ่มพวกคนพิการคนไร้บ้านคนที่ไม่มีเงินหรือว่าขาดแคลนมาขอกินได้นะครับ มาขอฟรีเราจะจัดชุดให้
อ๋ออย่างนั้น นัดมึงขอเลย
โอ้ใจเย็นดิ
อย่างนั้นนัดมึงขอเลยนะครับผม
เอา
เป็นไรอ่ะ
ปวดขาผมขาไม่ดี
แล้วร้านเขาแบบเพื่อสังคมด้วย
ถูกต้องฮะ
คุณครับคนพิการคนไร้บ้าน วี แค่บอกมาว่าไม่มีกำลังซื้อกล้าขอกล้าให้
พี่เขามีแนวคิดดีว่ะ
ใช่ไหมเฮ้ยเข้าไปดูข้างในไหมพี่เพราะว่าเมื่อกี้นี้ขออนุญาตพี่เขาแล้วว่าเอ้ยขอเข้าไปลอกสูตรได้ไหมเผื่อผมจะไปทำขายตัดราคา1 บาท
ไปฮะ เดี๋ยวสูตรอะไรมาเนี่ยมี
1 บาท 40
เขามีแต่หั่นกับเสียบด้วยนะ
ก็ไปดูไงอุตสาหกรรม ร้านเขาเนี่ยว่าเขาทำอะไรยังไงเขาถึงขายได้ในราคานี้
ถูกต้องฮะไปฮะ
นะครับ อันนี้คือเรียกว่าต้นทุนหลักๆของที่ร้าน
ครับ
เรามาดูเป็นแผนกแผนกไป
อันนี้แผนกหั่นนะฮะ
อันนี้แผนกหั่น
ครับผม
นะผมเนื้อหมูปกติใช้ส่วนไหนพี่จ๋า
เป็นสันคออะค่ะ
สันคอแล้วก็เป็นมันหมู
ค่ะ
สันคอแบบนี้
ครับผม
นี่สันคอแบบนี้แล้วก็เป็นมันอีกประมาณ
ครับผม
25% หรือ 1/4
ใช่ฮะ ครับผม
นะครับอยู่ข้างบนแค่นั้นเองอันนี้หนึ่งแผนก
ครับผมอันนี้แผนกหั่น
ขยับเข้ามาอีกนิดนึงจะเป็นแผนกเสียบ
แผนกเสียบฮะ
วันหนึ่งเราเสียบกี่ไม้พี่เคยนับไหม
3,000 ต่อคนนะคะ
3,000ต่อคนพี่กลับบ้านไปพี่ไปเอามีดเมื่อไปแทงสามีเลยว่าละเมอละเมอ
แบบละเมออะไรเงี้ยนะครับผมแล้วก็แผนกข้างหน้าเป็นแผนกปิ้งพี่
ปิ้งย่างฮะอันน่า
เป็นร้านหมูปิ้งร้านหนึ่งที่เขาคิดกิมมิกมา
ครับผม
ขายราคา1 บาท 50จริงๆในกรุงเทพอันนี้ขายมานานยังพี่จ๋า
ประมาณครึ่งปีอะค่ะ
ครึ่งปีเพราะก่อนหน้านี้ผมเคยหาคอนเทนต์หมูปิ้งราคาถูก
ครึ่งปี อ่า
ผมเจอในกรุงเทพอะถูกสุด3 บาท
ครับ
3 บาทอยู่ตรงพัฒนาการคราวนี้มาเจอร้านนี้มันหน้า Facebook พอดี1 บาท 50แล้วผมไหนๆวันนี้มาถึงร้านแล้วพี่เรารีบไปรีบมาดีกว่าว่าช่วงนี้โควิด
ฮะ ครับผม ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เขาจะเก่งเราด้วย
จริงๆพี่เขาบอกว่านั่งกินตรงหน้าร้านมีม้าหินนะแต่ผมว่าเราซื้อกลับไปกินบ้านไหม
อ่า ใช่ครับนะโซเชียลหน่อยนะ social distancing นิดนึง
ซื้อกลับไปกินบ้านกันดีกว่า เพราะ แต่หลีกเลี่ยงกันอยู่ข้างนอกพบปะคนได้นี่ความปลอดภัยเขาว่าไปเนาะ
ครับผม ถูกต้องฮะ
แล้วเราสั่งเลยไหมจริงๆเราสั่งเอาไว้แล้วแหละ
ไปฮะ ครับผม
พี่ว่าเราไหวที่ไหร่เอางี้
ผมกินเก่งสุดเลยไม่เกิน100
ผมอีก20เป็น120
ไอ้ยี่ไปกูว่าหวังสูงจังวะเนี่ย
เอาเป็นว่าเราซื้อไปสัก500ก่อนไหม
อ่าใช่
มากเข้ามาให้
มา ฮะ500ฮะ
ที่อยู่ในมือเราสองคน
ครับผม
ตรงนี้คือรวมกันได้ทั้งหมด500 ไม้
500 ไม้ฮะ
เป็นไงตั้งชื่อคลิปตกใจเลย500ไม้
โอ้โหโคตรเท่เลย
ไม้เท่านี้ <laughs> ตรงนี้คือ500ไม้ราคาเท่าไหร่วะพี่500ไม้
500ไม้
750 บาท
ครับผมทำไมคิดเร็วโอ้โหเก่งมาก
ผมคิดมาตั้งแต่ก่อนมาแล้ว เตรียมตังค์มาจะได้เตรียมตังค์มาถูกข้าวเหนียวเอาด้วยไหม3 บาท
อุดหนุนพี่เข้าไป
เนอะอุดหนุนพี่เขาไป
เอาไปเยอะๆพี่เอาไปเยอะเอาถุงหนึ่ง
ของผมอีกถุงหนึ่ง2 ถุง
ก็เดี๋ยว10
เอาสัก10 ห่อเพราะเราไม่เน้นข้าวเหนียวหรอกข้าวเหนียว10 ห่อ30 บาท
เป็น780 บาท
อันนี้ครับ
ครับผมไม่ต้องทอนนะไปกัน อันนั้นมันแบงค์ร้อยพี่
เดี๋ยว ผมพี่ก็ไม่เถียงสักแอะ ประมาณนี้ว่าวันนี้เราได้เรียบร้อย
ครับผม นะ
นะครับผมสำหรับร้านตะวันหมูปิ้ง
ครับผม
นะครับผมย้ำกันอีกทีหนึ่งตรงนี้คือซอยตากสิน
ครับผม
4 มาง่ายๆคือวัดโพนิมิตร
ใช่ครับ
นะ BTS ก็มี
ฮะ
หรือคุณขับรถมาคุณก็จอดรถใกล้ๆตรงวัดก็ได้หรือในซอยนี้ก็พอจะจอดรถได้อยู่
พอหาที่จอดได้แอบๆฮะ
หรือใครที่อยู่ละแวกนี้
ครับมี LINE MAN LINE MAN
มี LINE MAN อ่ะครับผมอันนี้เราได้เรียบร้อย
ครับ
สำหรับหมูปิ้ง500ไม้
ครับผม
ข้าวเหนียวอีก10 ห่อ
ครับผม
เราลองกลับไปดูกันที่บ้านว่าเราจะสามารถกินได้สักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวกลับไปกินที่บ้านดีกว่าเพื่อความปลอดภัยด้วย
ครับผม
นะครับผมไปฮะ
ครับผมขอบคุณนะครับพี่ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ อะไร
หลังสั่งแก๊ป
<laughs> วันนี้ฮะที่อยู่ตรงนี้ครับผมเมื่อกี้นี้เราไปมาร้านตะวันหมูปิ้ง
ครับ ครับผม
ในราคา1 บาท 50 สตางค์
1 บาท 50 สตางค์
ยังมีอยู่จริงในสังคมไทยครับผม
ครับผม
นะครับผมหนึ่งไม้เขาก็จะประมาณนี้นี่พูดง่ายๆก็คือคำหนึ่งอ่ะ
ถูกต้องครับ
กินหนึ่งคำจบเลยถามว่าคุ้มไหมเดี๋ยวผมจะลองหยิบออกมาเทียบกับพวกหมูปิ้งนมสดนะในราคา10 บาทมันได้กี่ไม้วะพี่ต้อง6 ไม้ 6 ไม้ 6 ไม้7ไม้อ่ะ7 ไม้
6 อัน6 อัน 9 ไม้ 7 อัน
7ไม้ตรงนี้ก็ราคาประมาณ10 บาท 50 สตางค์
1 บาท 50 สตางค์ฮะ
ถามว่ามันปริมาณพอๆกับหมูปิ้งนมสดไหมมันก็พอๆกันนะ
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะใกล้เคียงนะแต่อันนี้มันเป็นหมูปิ้งแบบหมูปิ้งโบราณนะครับ
ถูกต้องครับ
คำว่าหมูปิ้งโบราณคืออะไรพี่ต่อ
ก็จะมีมันแล้วก็ตัวเนื้อเลยไม่ได้มีแทรกไม่ได้เป็นเอาไปอัดไม่ได้เอาไปอัดเป็นไม้ไม้
มันไม่ได้อัดมาเป็นบล็อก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 
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็ไอหมูปิ้งนมสดอ่ะมันจะนุ่มๆมันจะคล้ายๆหมูบดนุ่มๆ
ถูกต้องใช่เออมันเป็นหมูบดอ่ะ
บางที่ใช้หมูบดเลย
ใช่
นะครับผมแต่อันนี้หมูปิ้งโบราณก็คือใช้หมูสันคอ
ถูกต้องครับ
เอามาแล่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 เป็นชิ้นๆอ่ะมันผสมก็แยกเป็นชั้นๆไปเราแกะมาวางบนจานก่อนไหมนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้บอกว่าผมจะกินหมดนะเดี๋ยวลองดูกันนะ
ใช่
ตรงนี้คือปริมาณ100ไม้
เนี่ย100ไม้เป็นไงฮะ
ผมว่าเบื้องต้นไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า
แกะเนี่ยดีแล้ว
กินจุไปไม่ได้อะไรแล้วเดี๋ยวนี้ผมพยายามไม่กินจุแล้วนะหนึ่งคือเราไม่ได้กินเยอะเหมือนแต่ก่อนแล้ว
สองเป็นเรื่องสุขภาพแล้วตอนนี้
สองสุขภาพสามคือกินเยอะไปผมรู้สึกว่ามันไม่ได้อะไรแล้วอ่ะ
ถูกต้อง
เรามาลองชิมกันดีกว่าเอาง่ายๆมาลองชิมแล้วก็ลองดูซิว่า100อาจจะหมดไหมเอาคร่าวๆก่อนตรงนี้
มาฮะ ลองดู100ก่อน
นี่เขาเดี๋ยว3 บาทห่อขนาดนี้
นี่
ลองชิมหมูกันดีกว่าพี่ต่อครับ
ครับผม เราลงหมูปิ้งโบราณ
รสชาติเด็กๆเลย หากินยากนะเดี๋ยวนี้หมูปิ้งโบราณอ่ะ แต่มันกินยากไหมพี่ว่ากว่าจะรูดออกแต่ละไม้แต่ละไม้
ผมว่าข้าวเหนียวหนึ่งห่อแล้วผมกินหมูสามไม้แล้ว
ก็อย่างคำเดียว มันเปื้อนมือเยอะขึ้นนะ แต่ว่าอย่างหนึ่งเลยคือหอม
หอม
หอมกลิ่นไม่ไหม้เขาใช้เตาถ่านไหมนะ
เตาถ่านครับเตาถ่าน
เตาถ่านเนาะมันหอมกลิ่นไม่ไหม้หอมกลิ่นเตาถ่าน แล้วก็รสชาติเนี่ยหวาน
หวาน
หวานนำเลยหวานหวานเค็มๆ คนหนึ่งพี่ว่าต้องกี่ไม้สมมติมื้อหนึ่ง
10 ไม้มีแน่
10 ไม้น้อย
น้อย
ตรงนั้นมึงว่าเท่าไหร่แต่ถ้ามึงกินมึงจะสั่งกี่ไม้มึงกินคนเดียวข้าวเหนียวกี่ห่อ
ข้าวเหนียวสอง
เดี๋ยว
40ไม้
40
ข้าวเหนียว2 40 ไม้แต่ถ้าสมมติออกกลางซื้อเองอ่ะ
น่าจะสองไม้ว่ะ
ซื้อนะซื้อประมาณ5 ไม้แล้วก็ซื้อผักกระหล่ำปีไปหัวหนึ่ง ข้าวเหนียว3 ห่อเอาไปผัดไว้ได้เช้าได้อีกมื้อหนึ่ง
ใช่ใช่
แต่อย่างนึงเลยผมรู้สึกว่ามันกินยาก
มันรูดยากนะ
เพราะว่าเขาทำมาแบบชุ่มฉ่ำมันชุ่มฉ่ำมากนะ
อืม
เนี่ยคุณดูดิคุณดูตัวเนื้อหมูเขาดิมันชุ่มฉ่ำไปด้วยซอส
ใช่
รสชาติเนี่ยมันเข้มข้น กี่ไม้ครับพี่ต่อกี่ไม้อะ
15
ของผม5 10 11รสชาติมันออกแนวพวกหมูทอดหม้อ
อืม
หมูทอดหม้อที่มันจะชุ่มซอสหน่อย คนหนึ่งไม้ เนื้อจะอยู่ประมาณนี้
ใช่มันจะอยู่ด้านบน
75%
ใช่
มันมีแค่นี้นี่อันเนี้ยผมแยกชิ้นส่วนมันมาให้ดูนี่ปุ๊บ โอ้จริงๆก็เยอะอยู่นะ
เนี่ยมัน
มันก็จริงๆก็25-30%
เนี่ย 100
เนี่ยอันนี้ 25เนี่ยของผมอาจจะใหญ่หน่อย
ใช่ ใช่ใช่
30แล้วแต่ไม้นะครับผมมันก็ประมาณนี้
อ่าฮะ
แต่ถ้าหมูเป็นหมูปิ้งนมสดผมว่าครึ่งๆก็มีถ้าหมูคุณเป็นคนที่ไม่กินมันไม่ชอบกินมันเลย
เอามันออก
ก็เอามันออก หนึ่งไม้คุณจะเหลือ <laughs> โดยรวมรสชาติ
อืม
ใช้ได้
ใช้ได้ครับ
รสชาติจะออกไปทางเข้มข้นหน่อยซอสเยอะเลย วิธีกินยากหน่อย
ใช่
ยากคุณเอาอะไรฮะ อะไรอ่ะ แก้มผักแล้ว
ข้าวผักครับ
ก็เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ใกล้ๆอยากจะไปแบบเฮ้ยลอง
ลองได้ฮะลองได้
ว่าเราสามารถกินได้สักกี่ไม้เนี่ยเรากินหมูปิ้งโอ้โหพี่สอนนะยังมี40ไม้แล้วเฮ้ยเรากินหมูปิ้งได้ 40 ไม้
2 3 4
เพื่อนตกใจเลยนะ
45แล้ว
ตกใจเลยนะ
แต่ที่เรากินหมูปิ้งกันเยอะขนาดนั้น
<laughs> ผมจะลองดูว่าสำหรับตัวผมนะคนกินผมก็ตอนนี้ก็ยังกินถามว่ากินเยอะเหมือนเมื่อก่อนไหมไม่
ไม่แล้ว
หายไปเยอะเลยแต่ถามว่าก็เป็นคนกินเยอะกว่าคนทั่วไปมันก็เยอะกว่า
ครับ เยอะกว่าอยู่แล้วฮะ
จะลองดูว่าสำหรับผมนะในปริมาณแบบกูพอแล้วมันจะอยู่ได้สักกี่ไม้ อะไร
เพราะว่าผมพอแล้ว
<laughs> กี่ไม้กี่ไม้พี่ต่อนับเลย
10 20 30 40 50ไม้
อันนี้คือฝืน
ไม่ฝืนยังไปได้อีก
ก็คือแต่ถ้าเป็นมื้อปกติก็พอแล้ว
มันเค็มอ่ะ
<laughs>
คือที่บอกว่าเค็มเพราะว่าเรากินหลายๆไม้ติดกันมันเค็มไม่พอมันทำให้เรารู้สึกว่า ยิ่งมันหงุดหงิดตรงไอ้มือเปิดเนี่ย เท่าไหร่แล้ว
ไม่ได้นับเลยพี่แต่ข้าวเหนียวสี่ละ
ถ้ากินหมด2จานนี้ก็ประมาณ150ไม้
ผมว่าสัก100ไม้อ่ะอยู่ในเกณฑ์ผม ข้าวเหนียวสัก6ห่อให้ผมเดานะอันนี้ก็คือหนึ่งมื้อปกติของผมแล้วสมัยนี้
คือถ้าไม่เค็มมากเกินไปผมไปได้เรื่อยๆนะ
คือตอนเนี้ยสปอนเซอร์พูดตรงๆคือน้อย
ครับ
เพราะว่าช่องยูทูบมันเยอะ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเนี้ยสปอนเซอร์มันไม่มี
ไม่มีฮะ
เราก็เน้นโปรโมทกันเอง
ครับผม
นะผมพี่ต่อล่าสุดเนี่ยวันนี้เพิ่งถ่ายไปตอนเช้า
ครับ
ทำอะไรกันพี่เราทำอะไรเนี่ยยังอยู่ในหม้ออยู่เลย
นี่ อึ่งต้มอึ่งเดี๋ยวตามไปดูช่องผมด้วยต้มอึ่งไข่ครับไม่เคยกินคำครั้งแรก
แล้วก็มีอะไรมีไอ้นัท
มีนัด
ทำช่องอะไร
เป็น R Life Channel เลยเป็นช่องเล่าเรื่องพี่ตอนนี้หันมาเล่าเรื่องผีอยู่ผีเนปาล
ผีเนปาล
มีเนปาล
อิสลามาหน้าอะไรกันใช่ป่าวะ
<laughs> นอนอยู่ก็จะมาก้างหูวะ
หาหลอนหลอนตรงเนี้ยไม่หลอนกลัวผีเลยยังมานั่งเกโดอยู่เนี่ย วันนี้เราถ่ายวันเมื่อวานก็จะมีข่าวที่ดังมากในประเทศไทย
อะไรฮะอ้าว
ลุงพลโดนจับแล้วฮะ
ครับพลิกจริงๆว่าแกเป็นคนฆ่าน้องชมพู่จริงๆนะผมก็อาจก็เป็นกรรมของแกแล้ว
ครับ ถูกต้องฮะ
นะครับผมแต่ถ้าไม่ใช่ก็พลิกไปพลิกมาอยู่เนี่ยนะกูก็ไม่รู้จะงงไปทางไหนแล้วล่าสุดมันเป็นที่ประเด็นถกเถียงกัน
ก็ ครับ
งบกองทัพพี่ไว้
นี่แต่ถ้าไม่ได้งบของเขาจับลุงพลไม่ได้
<laughs> ทำไม
ก็วันที่จับลุงพลเนี่ยคือวันที่อนุมัติงบอยู่ดีมติผ่านเฉยเลยฮะ
ไม่ภูมิใจเหรอเรามีรถถังเยอะนะ
เมื่อวานเมื่อเช้าผมเห็นขับผ่านถังเต็มหลังรถเลย โดนรถเนี่ยเราได้รู้สึกว่าโดนรถของส่วนของวัคซีนโควิดใช่ไหม
อันนั้นมันอยู่เหนืออำนาจการตัดสินใจของเราเราไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งนั้นนะ
ใช่ เขาว่าขนาดวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 ที่ว่าหนักเรายังผ่านมาแล้ว
จริงปะเนี่ย
อันนี้นี่เขาให้วิกฤตแกงฮังเลแกงโละเลยฮะ แม่งเละเทะเลยตอนนี้
แกงโฮะ
แกงโฮะอ่ะจริง
ตอนนี้ก็ถ้าสมมติได้ดูอยู่นะฮะ
ฮะ
ก็อยากให้พิจารณาเป็นคนๆไปใครพูดเยอะพูดน้อย ผมกินหมูปิ้งเนี่ยผมไม่ได้พูดอะไรเลย
ผมพูดข้าวลุงพลเมื่อกี้ ลุงพล
อ๋อเมื่อกี้เหรอ
ฉีดที่จังหวัดพูดถึงลุงคือลุงพล
อ๋อนี่ไปกู้เงินมา
ลุงพล
ลุงพลแกซื้อรถถังด้วยเหรอ
กับแกจะไปขายของต่างที่กรุงเทพไงแบบรถพุ่มพวงเป็นไอ้เนี่ยเป็นถังมา
ลุงพลอะนะ
ลุงพลดิ
โอ้พี่ผมเข้าใจผิดว่ะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
แล้วผมว่าหมดแล้วนี่พูดไปพูดมาหมดแล้ว
นี่ไงใช่ไหมเป็นวิธีการทำให้อีโดสกินไปเรื่อยๆครับ
แต่ท่านเห็นนะ ว่าผมกินหมูปิ้งอยู่นะเมื่อกี้นะ
ไอ้อาร์ตไอ้นัท ตัดทิ้ง
เอาซะเยอะเลยนะ
มึงก็ตัดเป็นก้อนๆไปเลย
แบบโดดมายาวเลยอะ
หมดนะหลังหมูปิ้งหมดจานอะ
แล้วคนก็หาว่ากูเอาออก เอาแล้วขึ้นเรทรายการว่าทอทหารด้วยนะ
ครับผม
ไม่ใช่ทุกเพศทุกวัยนะเรททุเรศ นะครับผมวันนี้เราสรุปกันนิดนึง
ครับผม
นะครับผมเราเอาประมาณเท่านี้คร่าวๆให้ดูดีกว่า
ได้คร่าวๆดีกว่าคร่าวๆเหมือนเดิม
นะครับผม มาลองชิมรสชาติแต่ว่าของผมมาหนึ่งอิ่มผมว่าข้าวเหนียว5 หมูปิ้ง100
ของผม ครับผมข้าวเหนียว2หมูปิ้ง50
ก็ตึงๆแล้ว
ครับผม
ชักตึงๆแล้วนะครับผมแล้วก็ร้านนี้ฮะ
ครับผม
ร้านตะวันหมูปิ้ง
ตะวันหมูปิ้งฮะอยู่
โลโก้เหมือนร้านกูเลย
หน้าตามันนี่โอ๊ตนี่แหละ
<laughs> นะครับผมตั้งอยู่ตรงไหนพี่ต่อ
ซอยตากสิน4ครับผม
นะครับผมอยู่หลังวัดโพนิมิตร
โพนิมิตรฮะเข้าได้หลายช่องทางครับทางถนนเทิดไทยก็ได้เข้าซอยตากสิน4ก็ได้ครับผม
หรือถ้าไปง่ายๆนะครับก็คือ BTS
ครับผม
โพนิมิตรเพื่อไปกินหมูปิ้งเนี่ยนะ
ฮะ นั่งเบียร์ไป40 บาท ครับ
<laughs> ถูกที่สุดแล้วแหละไม่มีถูกกว่านี้แล้วผมให้เลยว่าเป็นหมูปิ้งที่ถูกที่สุดนะตอนนี้เท่าที่มี
ถูกต้องฮะ
ผมว่าบาทหนึ่งหาไม่มี
ไม่มี
เฮ้ยถ้ามีบอกด้วยนะอยู่จังหวัดไหน
มีให้ทักมาฮะ
ถ้าอยู่ในกรุงเทพคุณจะไป
ต่างจังหวัดไม่เกินภาคกลางน่าไปอยู่คุณอาจจะเป็นไก่ย่างไก่ปิ้งไอ้ที่คิดว่าแม่งถูกสุดนะ ในประเทศ
แล้วก็วันนี้เนี่ยเราฝากอะไรไว้ไหมพี่ต่อ
เดี๋ยวฝากช่องจะต่อนะฮะก็เดี๋ยวดูโอ๊ตเสร็จก็ไปดูช่องผมต่ออันนั้นจะเป็นการกินอึ่งเผาฮะ
อึ่งเผา
อึ่งเผาอึ่งประจำ
อึ่งอ่าง
อึ่งอ่างเผาฮะเป็นอาหารประจำภาคอีสาน
นะครับผมวันนี้อีโตโอ๊ตนะครับฝากไปแค่นี้
ครับผมก็ยังกินอยู่
มันไม่มีอะไรนะมันก็เพลินๆนะกูเจ็บมือหมดเลยดูดิดูนิ้วกูดิ
จริงเจ็บจริง
นะผมลาไปก่อนครับทุกคนครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็ดูคลิปนี้จบไปกดติดตามช่องพี่ต่อด้วย
ครับผม
ไปติดตามคลิปอึ่งเผาด้วย
ครับผม
นะครับผมลาไปก่อนไอ้นัทไม่ต้องไปดู
โอ้โห
นะผมลา
นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบายเพราะว่าลุงพลแกมี FC มากมายเงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่เศรษฐี ลุงพลเท่ดีแกมีสไตล์สาวแก่แม่ไม้